สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Night Crows ทุกท่านครับผม วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมา เป็น trick เล็กๆน้อยๆแล้วกัน เป็นวิธีหาตังค์ภายในเกมนี้นะครับผมว่ามีทางไหนบ้างได้ช่องทางไหน สามารถทำยังไงให้มันได้ทองเอาไปซื้อ skill ไวๆบ้างนะครับ เอาล่ะ คลิปวิดีโอเนี้ย ผมจะทำขึ้นมาไม่ใช่สายฟรีอ่ะบอกไว้ก่อน เพราะสายฟรีทำแบบนี้ค่อนข้างจะยากนะฮะ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบสายเติมน้อยเติมนิดอ่ะมันจะทำได้ง่ายนะฮะ เอาล่ะครับ ก่อนไปชมคลิปวิดีโอผมขอฝาก เล็กๆน้อยๆไว้สำหรับการสนับสนุนช่องผมนะครับผมสำหรับใครที่เล่นเกม Night Crows อยู่แล้วนะครับ เพื่อนๆคงจะรู้อยู่แล้วว่ามีการสนับสนุน seed สำหรับสตรีมเมอร์นะฮะ เอาล่ะ หลังจากเพื่อนๆเติมเงินแล้วมันจะมี seed เหลือ ซึ่งเพื่อนๆสามารถกด support ผมที่ใต้ description ได้นะครับ หลังเพื่อนๆเข้ามามันจะเป็นหน้านี้ เข้ามาเสร็จผมฝากเพื่อนๆกดตรงนี้รูปธงตรงนี้นะครับ เพิ่มไปในรายการโปรดให้ผมหน่อยนะฮะ เพื่อเป็นการสนับสนุนผมด้วยนะ และถ้าใครมี seed เหลือหรือไม่คิดว่าจะให้ใครดี สามารถกดสนับสนุนผมได้นะครับผม เพื่อนๆก็ใส่ไปเลย 10 seed นะครับผมหรือ 30 ก็ได้อ่ะอย่างผม 10 seed นะครับ รหัสของผมคือ pwfch #2513 นะครับผม เอาล่ะ เพื่อนๆกดถัดไปแล้วก็ใส่ได้เลยครับ เลือกภาษาไทยครับ หรือภาษาอะไรก็ได้ฮะ สู้ๆนะคุณสตรีมเมอร์ แล้วเพื่อนกดถัดไปครับ กดสนับสนุนได้เลยปุ๊บ นี่ก็จะเป็นการสนับสนุนผมไปในตัวแล้วเห็นไหมจะมีอีกาขึ้นมากลางจอด้วยนะฮะ เอาล่ะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการสนับสนุนเดี๋ยวเราไปชมคลิปวิดีโอกัน เอาล่ะครับ อ่ะ อย่างแรกเลยทองเรารู้กันอยู่แล้วนะทองอ่ะมันเอาไว้ใช้ซื้อ skill ซึ่ง skill เกมนี้ครับผม เกริ่นไปก่อนว่า skill เกมนี้ค่อนข้างแพงมากๆ แล้วเงิน แม่ง drop โคตรจะน้อยทุกคนมอนตัวหนึ่งอะ drop 200-300 และดู skill ซื้อ 9 ล้านครับ ถ้าให้เล่นจริงๆ แม่งครึ่งเดือน 9 ล้านกว่าจะเก็บได้ ซึ่งยากมากๆ เอาล่ะ ทองหาจากไหนบ้างนะครับ อย่างแรกเลยทองหาได้จาก dungeon นี่ครับ แดนแห่งความรุ่งเรืองนะครับผมตีมอนตัวหนึ่งมันจะได้ประมาณ 800 นะครับ 800 เหรียญนะฮะ นี่ตรงนี้อย่างแรกเลยได้นะครับฟาร์มชั้นไหนก็ได้แต่ผมแนะนำชั้น 1 ดีที่สุดนะครับผม อ่ะเอาละถัดไปคืออะไรความสำเร็จฮะ ความสำเร็จตัวนี้จะมีทองให้อยู่ซึ่งเพื่อนๆก็ลองดูว่าอันไหนเราทำได้ แล้วก็หา quest ที่มันไม่กินเพชรเราออกไม่กินทองเราออกไปนะครับผมก็เป็น ตีบวกประดับอีกงอีกาอะไรพวกนี้นะครับ ได้หมดเลยหรือตีมอน ฆ่ามอนสมรภูมิอะไรพวกนี้ฆ่ามอน dungeon อะไรอย่างเงี้ย ก็ได้เพชรก็ได้ทองเช่นกันนะครับผม quest ร่วมมืออ่ะเรามาดูว่าอันไหนบ้างซื้อของตลาดอะไรพวกนี้เสกคำขอ dungeon อะไรพวกนี้นะครับ ได้หมด เติบโตก็มีนะฮะ ชำนาญหอกบรรลุการเติบโตอะไรพวกนี้นะครับ ทองหาได้หลายช่องทางมากๆนะครับสำหรับเกมนี้นะ เอาล่ะ ต่อไป ละหาทองยังไงดี แบบทีเดียวตู้มหนึ่งเป็นล้านเป็นแสนนะครับผม ถัดไปก็คือ quest รองครับ quest รองตัวเนี้ยไม่ว่าทำ quest อันไหนมันจะได้หมดเลย นั่นก็คือถุงแร่ทองคำนะครับผม ส่วนใหญ่จะได้เกือบหมดนะ เห็นไหม เสร็จ part หนึ่งได้ถุงแร่ทองคำแน่นอน เพื่อนๆว่างมาทำแต่ quest นี้ auto ไม่ได้บอกไว้ก่อน ไม่สามารถ auto ได้เพื่อนๆต้องมานั่งกดเองทีละ quest แบบกดจิ้มจึ๊กจึ๊กจึ๊กไปทีละนิดนะฮะ แล้วจะไม่ค่อยมีคนช่วยตี เพื่อนๆจะต้องไปหาคนช่วยตีเองแบบมีคนตีไปแจมด้วยอะไรอย่างนี้นะครับ ไม่เหมือน quest หลักซึ่งทำยากกว่าแน่นอน อ่ะ ถัดไปครับ ส่วนถัดไปอันนี้ผมบอกเลยว่าถ้าไม่เติมค่อนข้างหายากนะครับผม นั่นก็คือการขายใบตีบวกประดับอีกานั่นเอง มันตกใบละ 1,500 ครับผม ซึ่งถ้าเพื่อนทำประดับอีกา เพื่อนๆจะรู้ตัวอยู่แล้วว่า มันใช้ไม่หมดเว้ย มันเยอะเกินไป มันให้เกินความจำเป็นครับ ประดับอีกา 1 กล่องจะได้อีกา 1 ชิ้น กับไอใบเนี้ย 10 ใบ ถ้าเราตี 2 ทีแล้วมันแตกมันจะเหลืออีก 8 ใบ เราก็เอามาขายครับที่มันเหลือเห็นไหม ผมมี 558 ใบ ผมได้ขายได้ 800,000 เลยนะครับ ผมขายไปปุ๊บ ผมมี6,200,000 ละ แทบจะซื้อ skill ได้แล้วนะครับ ไปฟาร์มอีกนิดหน่อยนะฮะ ก็ได้แล้วนะครับผม ซึ่งประดับอีกาถ้าเป็นสายฟรีหาจากได้ทางใดบ้าง นี่เลยครับ บัตรพาร์ท ตัวนี้มันจะราคาประมาณ 2,000 เพชร ซึ่งเพชรหาจากไหน เพื่อนๆไปหาขายของ เพื่อนๆ drop อะไรมาขายทิ้งไปหมดเลยไม่ต้องทำนะครับ ของมีอะไรขายไปหมดตั้งขายตั้งขายตั้งขาย โมริโอโมริออนตั้งขายไปก่อนช่วงแรกนะครับผม ซึ่งเซิร์ฟผมตลาดค่อนข้างซบเซาก็คือราคาถูกไปเรียบร้อยแล้วนะ เอาล่ะ มันก็จะมีประมาณนี้ละกันสำหรับวิธีหาทองนะครับ มันก็จะมีแค่นี้ เกมนี้มีน้อยมากๆ เพราะที่เหลือก็จะเป็นตีมอนตาม map เดี๋ยวมันก็ตกเองแหละนะครับ ยิ่งลงปาร์ตี้ยิ่งหาลงไปอีก อ่ะ วันนี้สรุปประมาณนี้ละกัน ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับผม ว่าจะทำพวกนี้ผมแนะนำประดับอีกาพวกแพ็คอะไรพวกนี้แล้วก็แพ็คหนึ่ง อันนี้กล่องทองผูกมัดแล้วก็มาจากกิวใช่ไหมไอที่เขาซื้อแพ็คแล้วมันจะมีแพ็คไอตัวนี้อีกอันหนึ่งผมลืมไปเลยนะฮะจะไปสรุปคลิปซะแล้วเมื่อกี้นี่ก็จะมีแพ็คกิวกล่องของขวัญกิวพวกนี้มันจะมีกล่องทองอยู่ครับนี่ถ้าเพื่อนถูกโชคดีนะเขาเติมในกิวเติมตังค์แล้วเพื่อนจะได้กล่องทองมาแต่ส่วนใหญ่ก็จะสุ่มได้อย่างอื่นครับนะฮะได้มาก็เปิดกล่องทองลุ้นสนุกสนุกกันเอาทองมาใช้นะครับผมเอาล่ะครับวันนี้พี่จุดเว็บ Channel ขอตัวลาไปก่อนแล้วฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe กันไปด้วยแล้วถ้าใครเติมเกมนี้แล้วมี seed เหลือๆสามารถส่งมาให้ผมได้โดยวิธีการส่งสามารถดูที่ต้นคลิปได้เลยนะครับส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายไว้เจอกันครับคลิปหน้านะฮะ